มาดูน้ำ วันนี้ได้ตัดสินใจเสียพื้นที่ ศาลาโพธิธรรม หลังใหม่ เพื่อระบายน้ำออกให้กับชาวบ้าน เนื่องจากว่าน้ำชาวบ้านไม่มีที่ไป หลังจากการทำถนน หลวงยกถนนขึ้นทำเป็นถนน4 เลน 8 เลนปุ๊บนี่เกิดปัญหา น้ำที่ถนนใหญ่ไม่ระบาย เลยจำเป็นเลยโยม จำเป็นเลยเสียพื้นที่ ทะลุ ขุดคลองเข้าวัด ทางอื่นเขาบอกระบายน้ำออกวัดแต่พระครูเนี่ย ขุดคลองเข้าวัดระบายน้ำออกวัด เอาระบายน้ำเข้าวัดน้ำก็จะผ่านหน้าศาลาโพธิธรรมศาลาหลังใหญ่ ตรงที่มองเห็นพระเณรอยู่ไกลๆก็คือจะลงไปเข้าป่า ไป ยังไม่ได้ไม่เท่าไหร่ต้นไม้โค่นเลย ต้นไม้โค่นต้นบักใหญ่เลย ต้นท่อนใหญ่ กอดคนเดียวไม่หุ้มสองคนน่ะ โค่นลงอีกแล้วในป่าน่าเสียดายต้นไม้ใหญ่หาดูยาก แต่ก็จำเป็นแล้วนะโยมความเดือดร้อนของชาวบ้าน ความเดือดร้อนของชาวบ้าน น้ำของบ้านจะออกมาจากโน่นในบ้านแล้วก็อ้อมมาอ้อมวัดมา รอบๆวัดมาก็จะมาตามเนี่ยข้างถนนรอบวัด มาตามข้างถนนรอบวัดเนี่ยตอนที่ยังไม่ขุดคลองน้ำเนี่ย ล้นนะเนี่ยล้น แต่พอขุดคลองแล้วก็ลงได้ไวลงได้เร็ว เนี่ยปริมาณน้ำข้างนอกนี่น้ำนอกวัด ท่วมพื้นที่ ของญาติของโยม ทำยังไง มันท่วมมาหลายวันแล้วด้วยแล้วน้ำเริ่มมีกลิ่น กลัวว่าญาติโยมจะเกิดอันตรายน้ำมีกลิ่น ก็เลยตัดสินใจ คุยกับเทศบาลบอกเอารถมาขุดเลยเป็นไงเป็นกัน ท่อที่มันมีอยู่เก่าๆมันเล็กก็ถอนมันขึ้นมา เดี๋ยวจะค่อยซ่อมมันเดี๋ยวค่อยซ่อมมัน นี่ก็คือปริมาณน้ำนะปริมาณน้ำ ที่มาจากไทย ในบ้านแต่พระครูก็ยังไม่ได้เข้าไปในบ้านแต่ว่าในบ้านนี่รู้สึกว่าจะท่วมหลายจุด แล้วก็เริ่มเกิดกลิ่นเหม็น มันไม่มีที่ไปทีนี้ ทางน้ำมีทางเดียวคือต้องมาเข้าวัดอย่างเดียว ก็เลยตัดสินใจนี่แหละ แต่ก่อนที่เรายังไม่ขุดเนี่ยนะที่พระครูถ่ายรูปให้ดูที่เรายังไม่ขุดร่องตรงนี้ มันจะมีท่อเล็กๆลอดไปอยู่แต่มันระบายไม่ทันน้ำก็จะเอ่อขึ้นมานี่ ท่วมมานี่หลากมานี่แต่ตอนนี้หยุดหลากแล้วหยุดไหลหลากแล้ว เพราะว่าพอเราขุดคลองปุ๊บเนี่ย ก็ ระบายน้ำเนี่ยเร็วขึ้น วัดพังโยมมาช่วยซ่อมเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ้าบ้านพังเนี่ยมันลำบาก ถ้าคนเกิดโรคภัยกับชาวบ้านลำบาก ก็เลยตัดสินใจเสียพื้นที่ตรงนี้เราปรับดีแล้วนะ ปรับดีแล้วที่แรกอาตมาว่าอาตมาจะเททำถนน จะเทถนนจากจุดนี้แหละ เข้าไปที่ศาลา ว่าจะเทถนนเข้าไปที่ศาลาหลังนี้ ศาลาหลังใหญ่นี่ที่เราทำใหม่นี่ แต่ตอนนี้ต้องเริ่มต้นใหม่ด้านนี้เริ่มต้นใหม่เพราะว่าเราขุดคลองหมดเลย ทีนี้ต้องหางบประมาณลงท่อ80หรือท่อเมตรนั่นแหละถึงจะระบายน้ำทันเนี่ยปริมาณน้ำมวลน้ำลึกนะโยมเนี่ยลึกเป็นเมตรเลยนะ ที่ขุดลงไปลึกเป็นเมตรเลยนี่ แล้วมันก็หลากมาได้เร็วมากลดลงได้เร็วมาก คาดว่า พรุ่งนี้คงไม่มีปัญหาเรื่องน้ำที่จะท่วมคงจะลดนะน้ำชาวบ้านคงจะลด เราไปดูมวลน้ำทีนี้ของวัดก็เริ่มลดเร็วเหมือนกัน เนื่องจากว่า หลังจากที่เราขุดคลองตรงนี้ท่อระบายน้ำวัดเล็กๆตรงนี้เขาก็ทำงานของเขาเหมือนเดิม คือน้ำวัดก็ออกมาเหมือนเดิมแต่ข้อดีมันก็คือ มวลน้ำที่เราขุดผ่านมาไม่ให้เข้าท่อเนี่ย ให้ระบายออกจากท่อมาเลยมันเร็วทีนี้มันมาเร็วมาแรงมาก มาเร็วมากแรงมากก็ได้รับความเสียหาย ความเสียหายที่ได้รับก็คือเนี่ยพื้นศาลาแล้วก็ ผุพังไปบางส่วน ทั้งพื้นศาลาทั้งอะไรในผุพัง เพราะ ประปาท่อประปาแตก ประปาไม่ได้ใช้ละห้องน้ำเนี่ยตัดไปก่อนตัดขาดไปก่อน เพราะว่ากลัวว่า น้ำจะ ไม่ลดเร็ว นี่เป็นทางน้ำผ่านจากบ้านอารามมงคลฮะ ทางน้ำผ่าน ที่ต้องผ่านลอดเข้ามาเนี่ยกลิ่นเหม็นนะโยมนี่ส่งกลิ่นเหม็นมาก เอาลูกเณรไม่เหม็นเหรอฮะระวังเชื้อโรคเหม็นเหม็นเหม็น ไปขุดร่องน้ำของวัดไปช่วยกันดูแลให้น้ำต้นไม้จะตาย ไปขุดน้ำออกมาจากป่าเด้อจากสวนผักสวนไรไล่น้ำออกมา ดูปริมาณน้ำในวัดทีนี้ มันก็มานี่เข้ามานี่ลอดออกป่าไปโน่นป่าไผ่ ลอดไปหาคณะกรรมฐานโน่นทะลุออกไป แต่ว่ามวลน้ำแรงมากเลยนะเนี่ยขึ้นไปโอ้โหขึ้นไปเยอะเลยขนาดเราขุดร่องไว้แล้วยังไม่พอเนี่ย มวลน้ำแรงมากเลย นี่คือมวลน้ำที่ออกมาจากบ้านนะ มวลน้ำที่ทะลักออกมาจากบ้านอารามมงคลเราเนี่ย ท่อมันเล็กๆนี่ระบายไม่ทันนะโยมเนี่ยก็เลยได้ขุดทิ้งเลย ท่อ30ระบายไม่ทัน ก็เลยขุดท่อทิ้ง ทำลายท่อซะให้มันผ่านไม่ให้ผ่านท่อ ให้เป็นผ่านร่องน้ำ ซึ่งร่องน้ำ ขุดลึกก็เม็ดคูณเม็ดน่ะ กว้างเม็ดหนึ่งลึกเม็ดหนึ่ง เพื่อให้มวลน้ำมันระบายออกมาได้เร็ว อย่างนี้เริ่มมีกลิ่นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ขุดวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยมะรืนนี้ตายเลย เหม็นทั้งบ้านเลยเนี่ย <laughs> กลัวโยมจะเหม็นทั้งบ้านโยมก็เลยตัดสินใจเนาะยอมเสียพื้นที่ ยอมเสียพื้นที่ต้องยอมหางบประมาณอีก ถ้าเทศบาลไม่เอาท่อมาลงให้เราก็ต้องหาลงเองอีกต้องเป็นท่อ80หรือท่อเมตรน่ะท่อ80มันถึงจะสามารถระบายน้ำได้อย่างนี้ มันระบายน้ำได้มากกว่าท่อ80เลยนั่นเนี่ยเพราะว่าเมตรคูณเมตร ลึกเมตรหนึ่งแต่ว่าน้ำที่ขึ้นมาก็ยังเต็มถนนยังเสมอพื้นแสดงว่าเมตรคูณเมตรเนี่ยที่มันไหลอยู่เนี่ย แรงน้ำนะเมตรคูณเมตรที่ไหลออกมาอยู่ นี่ก็คือส่วน ต้องมาดูต้นไม้วัดทีนี้เนาะต้นไม้วัดเนี่ย แต่ว่าศาลาหลังนี้ไม่มีปัญหาไม่ได้รับผลกระทบอะไรเพราะว่าเราทำยกพื้นสูงนะพื้นสูงแต่เราไม่ทำกำแพง แต่ต้องมาดูนะต้นไม้ล้มไปแล้วหนึ่งต้นแล้วเนี่ยต้นแดง ด้านในโน้นนะโยมลึกๆในป่า ที่มองเห็นเนี่ยต้นท่อนใหญ่เลยนั่นน่ะต้นท่อนต้นใหญ่เลย กอดสองคนแล้วเนี่ย แต่อาตมายังไม่กล้าลงไปดูว่ามันจะกระทบมีผลกระทบไปถึงห้องน้ำหรือเปล่า ลงไปดูกันหน่อยเนาะลงไปดูกันหน่อย นี่คือปริมาณน้ำนะปริมาณน้ำมวลน้ำที่มันไป ปล่อยให้เขาไปตามทางของเขาก่อนเนาะ โอ้ยยังไม่ได้กล้าลงไปดูกลัวกำแพงพังไหมเนาะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อน แท้งน้ำ ทำเสร็จแล้ว แท้งน้ำวันนั้นที่ อาตมาภาพลงภาพให้ดูเนาะ ลงเสร็จแล้วก็ไปเอาแท้งน้ำเก่ามาใช้ ก็เลยไม่ลำบากใคร เอาของเก่ามารีไซเคิลเนี่ยแท้งน้ำ แท้งหลังสำหรับใช้ภายในคณะกรรมฐานนะ เป็นแท้งหลังสำหรับใช้ภายในกรรมฐาน โอ้หน่อไผ่ โยมบอกว่าขอเอาไปแกงได้บ่อาจารย์ว่าสั่น อาตมาก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปเลยให้มันเป็นหน่อหน่อย นี่ไผ่หวาน หน่อใหญ่มากเลยนะหน่อนึงเนี่ยประมาณ5 กิโล หน่อนึงอ่ะ2 หน่อ โอ้แสดงว่าพัง กำแพงพังห้องน้ำโอ้โหทั้งหลังเลยโยมเอ้ยไม่อยากจะพลาดเลยทีนี้ เสาไฟฟ้าหักด้วย ไฟฟ้าหักด้วย โอ้ยตายเลยทีนี้ ยกใหญ่ยกใหญ่ นี่ ได้พูดแต่กับโยมนะได้พูดแต่กับโยม ต้นเบ้อเร่อเลยโยม เนี่ย แล้วทีนี้ เจออะไรเจออะไร เจอห้องน้ำเราทั้งหลังเลยโยมสายไฟ ขาดไหมเนี่ย ขาดไหมขาดไหมดูเสาไฟ โอ้ยทีนี้ เจอแต่วัดอื่นมาเจอวัดตัวเองแล้วโยมทีนี้ลงวันนี้ละมั้งนี่ลงวันนี้ ห้องน้ำพังเลยโยม ตายแล้วงบประมาณที่ไหนมาอีกเนาะทีนี้ ห้องน้ำพังกำแพงที่เณรน้อยอุตส่าห์มาทาสีเองพัง โอ้ยโดนแล้วนี่โดน เราโดนเองแล้วโยม พังเลยยับเลย ห้องน้ำด้านใน ในป่าเนี่ย อาจารย์มหาศิลป์โพสต์อยู่บอกว่ายังไง ถ้าไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องต้นไม้ก็ต้องตัดมันทิ้งถ้าไม่ตัดมันทิ้ง ก็ต้องซ่อมกันต่อไป ดีนะกุฏิเนี่ยเอาเข้ามาใหม่กุฏิไม่มีอะไรไม่เป็นไรนี่ กุฏิทุกหลังไม่มีปัญหา กลับมามีปัญหาตรงห้องน้ำ โอ้โหเนี่ย ได้ไม้เยอะ เนาะได้เรือนเป็นหลังนะนี่ใครจะเอาไม้เรือนเป็นหลังเนี่ยมาซื้อได้นี่เด้อมาซื้อไม้วัดเด้อนี่เด้อ เพื่อพ่อครูจะได้เอาไปซ่อมห้องน้ำ แสดงว่าต้องได้ทำรายงานตัวนี้ <coughs> ต้องได้ถ่ายรูปทำรายงาน สำนักพุทธ สำนักพุทธถ้าดูอยู่ ออกมาสำรวจพ่อครูด้วยเด้อ วัดอารามมงคล เจอเนี่ยห้องน้ำทำใหม่ๆเพิ่งจะใช้ได้ทีเดียวครั้งเดียว เจอเลย เดี๋ยวต้องให้ลูกเรียนมาเก็บภาพเนาะมาเก็บภาพ ทุกมุมทุกมุมเพื่อไปทำรายงาน อยู่นานไม่ได้โยมยุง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  โอ้ยเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย เพิ่งจะเห็นช่วงมาขุดเนี่ย เสาไฟ โอ้ยตอนนี้มาดึงคืนเยอะเลย ผ่านเสาไหนอีกโอ้โหโยมเดินยาวเลยสายไฟ เสานี้แล้วก็เสานี้โอ้เสาที่ทับกุฏิด้วย นี่เสานี้ล้มทับกุฏิ แสดงว่าถอนเลย เพราะน้ำหนักเนาะ เพราะน้ำหนักของ ต้นไม้ ที่มันทับลงมา มันก็เลยถอนอะไรเขาเรียกว่าอะไรตัวดึงเนี่ย สลิงฮะ สงสัยสลิงถอนเลยเนี่ยใช่จริงๆสลิงถอนเลยนี่ มันดึงเข้ามา สายไฟเสาไฟ สองต้น มันถอนขึ้นเลยเหรอ โอ้ถอนขึ้นเลย ถอนเสาเลย โอ้ย เจอหนักเจอหนัก จะต้องเรียกใครล่ะช่างไฟฟ้า เรียกช่างไฟฟ้าเอกชนบ่ ถ้าเป็นไฟฟ้า ภายใน เขาจะว่ากับเราไหมเนาะภายในไฟฟ้าอำเภอ เราต้องใช้ไฟฟ้าเอกชน มาดูอีกต้องใช้งบอีก เลื่อยไม้อีกซ่อมห้องน้ำอีก โอ้ยทั้งน้ำท่วม <laughs> ทั้งน้ำท่วม ทั้งต้นไม้ล้มห้องน้ำพังเสาไฟล้มภายในวัด เอาทำใจทำใจ ต้องทำใจโอ้ยอยู่นานไม่ได้ยุงเยอะเยอะโยมข้างใน เข้าไปแป๊บเดียวกันทั้งตัวละ ช่วงนี้อ่ะ มาเร่งระบายตรงนี้ก่อน ส่วนต้นไม้พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เพราะมันค่ำแล้ว เดี๋ยวมาเอาสวนเราก่อนเนาะสวนที่ปลูกใหม่นี่กลัวต้นไม้ตายต้องรีบระบายน้ำออก ขนุนม่วงบารมี อ๋อโดนเป็นแถบๆเลยโยม นี่ ลดลงเร็วอยู่ตอนนี้ลดลงเริ่มลดลงเร็วแล้ว เมื่อเช้านี่ มันดันกันอยู่ น้ำดันกันอยู่ ต้องไปดู การระบาย เนนเตี้ย ไปบอกเนนครูกล้องถ่ายรูปไปถ่ายต้นไม้ล้มกับห้องน้ำเด้อที่มันโดนทับเด้อ ถ่ายทุกมุมเลยถ่ายทุกมุมแล้วส่งภาพมา เพราะว่าห้องน้ำพังข้างในไม่ไปดู อ้าวทำไมขุดหลายที่แท้น้อยทำไมไม่ขุดเป็นร่องเดียวไปกับพี่ท็อปเลยอ่ะพี่มิ้นเลยอ่ะ พวกเธอมาขุดอะไรตรงนี้มันขี้เกียจถมอีกนะเนี่ยขุดร่องเดียวไปเลยลูก ร่องเดียวยาวไปหาร่องโน้นเลย อย่าขุดหลายที่ เวลาเรามาปรับพื้นที่คือลำบากเลย
พินตรงเลย
ตรงไปหาโน่นร่องน้ำที่มันอยู่ริมนู่นน่ะมันมีร่องน้ำอยู่ริมนู่นน่ะ ดิ่งไปหาร่องน้ำเลย ให้มันรับน้ำมาจากร่องน้ำเลย เดี๋ยวเอาไว้นานกว่านี้ไม่ได้นะเชื้อโรคนะเชื้อโรคจะมี นี่คือท่อน้ำเดิมที่มันระบายน้ำไม่ทันไม่ตันนะโยมแต่มันเล็ก เนี่ย ท่อ30ไม่ตันแต่เล็ก ระบายน้ำบ้านไม่ทัน ก็เลยจำเป็นต้องยอมเสีย เดี๋ยวก็คงเห็นความสุขรอยยิ้มถ้าน้ำลดเนาะ แต่ที่โดนจริงๆก็เอาล่ะ เห็นเสียหายเยอะแล้ววัดเรา เสียหายเยอะแล้วเพราะเอาไม่ทัน สำคัญต้นไม้โดนห้องน้ำกำแพงแตกหลังคาหัก